สวัสดีเพื่อนชาว Facebook ทุกคนนะครับ พอดี วันนี้ได้ของมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์นะครับ สั่งมาจาก บริษัท Innovative Experiment นะครับ จาก ไอ เอ็น อี ซี นะครับ ก็ เดี๋ยว อ พอดีเพิ่งได้มานะครับ สดๆร้อนๆ เมื่อกี้พักกินกะเพราหมูกรอบ นะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวมา แกะกล่อง กัน ดูนะครับว่า ภายในกล่องชุดหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ จะเป็นหุ่นยนต์ ตัวไหนยังไงนะครับ มาดู นี่หุ่นยนต์ ชื่อ อันนี้เป็นหุ่นยนต์ RoboCircle สาม เอส นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นหุ่นยนต์ในชุด บลูทูธนะครับ ก็จะมี บลูทูธ นะครับ ออยู่ในชุดนี้ด้วย นะครับ ก็ รายละเอียดก็ คร่าวๆนะครับ ก็ตามนี้ นะครับ ก็เป็น สื่อ เกี่ยวกับหุ่นยนต์นะครับ คราวนี้แกะกล่องมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ หนังสือคู่มือ หนึ่งเล่ม ตัวนี้นะครับ วิธีการประกอบการเขียนโปรแกรมนะครับ อุปกรณ์ เซ็นเซอร์ต่างๆที่ใช้งานนะครับร่วมกับ หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งเล่มนะครับ ตัวนี้ การเขียนโปรแกรมควบคุมด้วย Local Box นะครับ อันนี้ก็เป็น รายละเอียด นะครับ การใช้งาน ตัว โปรแกรม Local Box นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการควบคุมหุ่นยนต์ นะครับ ก็ เป็นโปรแกรม โมบาย นะครับ โปรแกรมของมือถือนะครับ ที่ สามารถใช้งานร่วมกับตัวหุ่นยนต์ ตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยว ตรงนี้รายละเอียดเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ซอฟต์แวร์นะครับ หนึ่งแผ่นนะครับ ตัวนี้ก็ น่าเป็นก็คือโปรแกรมติดตั้งนะครับ แล้วก็พวก source code อะไรต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นพวก รายการอุปกรณ์ในชุดนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็ตามภาพนะครับ บัตรรับประกันสินค้านะครับ บริษัท Innovative Experiment จำกัด นะครับ อันนี้ก็เป็นสนามนะครับ สนามเอาไว้ ทดสอบนะครับ การเขียนโปรแกรมนะครับ การเดินตามเส้น นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูข้างในกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเพจนะครับ เป็นแผ่นฐานของหุ่นยนต์นะครับ อันนี้เป็นสายดาวน์โหลดนะครับ ยูคอน สอง เอฟ นะครับ อันนี้ก็เป็นพอร์ตเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ อีกปลายด้านก็เอาไว้เชื่อมต่อกับบอร์ดหุ่นยนต์นะครับสำหรับดาวน์โหลดโปรแกรม นะครับ ก็จะมีชุดล้อ นะครับ พวกชิ้นต่อต่างๆนะครับ นี่เป็นเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ก็จะมี แซด เอ็กซ์ ศูนย์ สาม นะครับ เอาไว้ ตรวจจับเส้นนะครับ เป็น แอล ดี อาร์ นะครับ แซด เอ็กซ์ ศูนย์ สอง เอฟ Light Sensor นะครับ อันนี้ก็เซ็นเซอร์สวิตช์นะครับ ตรวจจับการกด นะครับ กดสวิตช์ตัวนี้ นี่ก็เป็นชิ้นต่อนะครับ เอาไว้ทำโครงสร้างนะครับ พวกน็อตสกรูต่างๆนะครับ ก็มีให้ ค่อนข้างเยอะนะครับ มอเตอร์ นะครับ อันนี้ก็มอเตอร์ที่ทดเฟืองมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นชิ้นต่อพลาสติก นะครับ รูปทรงต่างๆนะครับ ที่เป็นแท่ง แนวตรง เป็นฉากนะครับ เป็นป้านอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็ แซด เอ็กซ์ แอล อี ดี นะครับ ก็หลอดไฟนะครับ ถ้าดูจากสีหลอดก็สีฟ้านะครับ สีน้ำเงิน นะครับ เดี๋ยวต่อดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัว กระบะนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้รอง บอร์ดนะครับ บอร์ดหุ่นยนต์ นะครับ ก็มีแผ่นเพจอเนกประสงค์นะครับ ให้สำหรับใช้งาน สองแผ่นด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นบล็อกนะครับ เป็นบล็อกพลาสติกนะครับ เอาไว้ ขันน็อตนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไขควง โอเค อันนี้ก็โมดูลบลูทูธนะครับ ไว้สำหรับเชื่อมต่อ อุปกรณ์บลูทูธต่างๆนะครับ พวกมือถือนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ นะครับ อันนี้ นะครับบอร์ดหลักของเรานะครับ RoboCircle นะครับ ตัวนี้บอร์ดชื่อว่า iBox นะครับ สาม เอส Plus นะครับ ก็ ก็จะมีพอร์ตนะครับสำหรับใช้งานนะครับเซนเซอร์ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ พอร์ตด้วยกันนะครับ สัญญาณ input นะครับ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็ มีพอร์ตใช้งาน พี ศูนย์ พี หนึ่ง อีกสองพอร์ต นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ขับมอเตอร์นะครับ ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกสี่ตัวนะครับ อ่าก็ ตัวนี้รับไฟตั้งแต่ สามจุดเจ็ด ถึง หก โวลต์นะครับ ก็ ถ่านชาร์จ สี่ ก้อน นะครับ นี่นะครับ ใส่ถ่านอังคลายก็ได้นะครับ ถ่านชาร์จก็ได้ นะครับ ก็บนตัวก็จะมี มี buzzer นะครับ มีตัว controller นะครับ ตัว iBox ตัวนี้นะครับ จะมีสวิตช์นะครับ ตัวนี้สวิตช์ reset ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆนะครับก็เป็นหุ่นยนต์นะครับที่ใช้สำหรับ การศึกษานะครับในด้านการเขียนโปรแกรม นะครับ แล้วก็ยังสามารถศึกษาเกี่ยวกับการเขียน mobile application ได้ด้วยนะครับ ก็คือ สามารถเขียนแอปเพื่อสื่อสารกับบลูทูธนะครับ เพื่อควบคุมหุ่นยนต์ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยว การประกอบหุ่นยนต์เดี๋ยวจะว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอไป ทำงานต่อก่อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ